บ่มีหยังเด้อพี่น้องบ่ได้เป็นหยังกันคุยกันปกติแต่ว่าหนาไม้อย่างที่บอกว่า ก็ลอง สงบเสงี่ยมดูอาจจะได้แบบไม่มี
ไม่ใช่ที่น้องๆเขาไม่พูดถึงกันเพราะเขาก็ save ความปลอดภัยของกันและกันนั่นแหละจริงๆอยากพูดเยอะเลยคิดถึงนู่นนี่นั่นอะไรแต่มันมันเป็นการแบบต่อความยาวสาวความยืดของดราม่าก็เลยไม่อยากแบบพูดถึงกันเยอะแต่จริงๆอ่ะไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไรทุกคนแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ อืม
เนอะ จริงๆเราพูดถึงได้กันอยู่แล้ว
พูดได้
เราพูดถึงทุกคนบนโลกนี้ได้แหละแต่ว่าทุกคนก็เห็นว่าสถานการณ์มันอยู่ในสถานการณ์ไหนที่เราจะต้องมานั่ง ย้ำๆซ้ำๆเซ้าซี้อยู่ถูกปะ
อืม
ถูกไหม
ถูกพี่
นั่นแหละคือความถูกต้องที่มันควรจะเป็น อืม ส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องโซเชียลการจะติดตามกันหรือไม่หรือไม่ติดตามกันอ่ะเชื่อเถอะถ้าน้องๆเขาตัดสินใจแล้วอ่ะนั่นคือมันผ่านการตัดสินใจมาแล้วมันไม่ใช่ว่า เราจะไปคิดแทนอ่ะ แล้วถ้าทุกคนรู้แล้วทุกคนจะยังไงทุกคนจะแบบต้องบังคับเหรอว่าเธอ ต้องติดตามกันอันนี้นะเธอต้องติดตามกันอันนี้นะเธอต้อง ทำเพื่อฉันเพื่อให้ฉันมีความสุขนะแล้วความสุขของน้องๆล่ะ ให้เขาเป็นคนตัดสินใจในการใช้ชีวิตเราเป็นผู้ชมที่น่ารัก รักใคร support คนนั้นรักใครติดตามคนนั้นและไม่ทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่งโอเคแค่นี้เอง เหตุผลบางเหตุผลรู้ไปเราก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นๆเข้าใจปะ แต่วันนี้ทุกคนก็ควรจะสบายใจได้แล้วเพราะยืนยันได้เลยว่าน้องๆไม่ได้เกลียดกันไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้มีปากเสียงตบตีอะไรกัน
ใช่
ทุกอย่างทำเพื่อความสบายใจของกันและกัน แค่นั้นเลย น่าใช่ไหมแม่บอกคอยบอกถือบอก
ใช่ แมน
อืม
ไม่ได้ผิดพี่นะพี่นะผิดนะบุง โคกสอง
อือหือน่าจะจิ้มโคกแรกเนาะ
<laughs> ลงคลิปสั่นก็ได้
ที่รักจ๋าที่รักฟังเจนนี่นะ คือตอนนี้คอมเมนต์น่ะคือเขาก็แบบประมาณว่าเออสงสารน้องเบสไม่ได้มาร่วมเฟรมวันนี้ต้องบอกว่าเบสมาถ่าย
คืออะไร
เอ็ม วี พรุ่งนี้หกโมงเช้าถ้าวันนี้
เป็นนางเอกเลยนะ
เมียนถ้ามื้อนี้
เออ
<coughs> พริกเข้าจมูก
จริงเหรอ
ถ้าพรุ่งนี้ถ้าวันนี้น้องมาพรุ่งนี้น้องตื่นทำงานไม่ไหว
อะไรเมื่อไป ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องมาค่ะ
พรุ่งนี้ดูทั้งวันไม่อยากยินข่าว
อืม
อืม มูเจ้าพระจะพากันอะไรนะนี่หลายถอ
เมียน บอกมีหยังดอกสู ฮะ โอ้ยหมื่นสี่แล้วแก
ตอนกี่โมงกี่ทุ่มดึกดื่น
แกเมื่อวานฉันขายน้ำฉันขายสินค้าลูกค้าคนดูฉันสามหมื่น กูบ่หูเรื่องนี้
เขาด่ากันมันบอ
เมียนคนบ่หูเด้
ฉันหูเบิร์ดอยู่กลางอยู่
มึงบ่บ่เมาบ่กับกูเลย
ดี ฉันก็ไม่รู้ไหมฉันเปิดไปที่เห็นแต่เจ้าขายน้ำน้ำซอสก๋วยเตี๋ยวมีแต่เดียว
ตกใจเบิดเลยคอมเมนต์ผ่านผ่านกูก็นึกว่าอ่ะเขาบอกว่าน้ำก๋วยเตี๋ยวผ่านนะคะดีมากเลยแบบว่าผ่านมึงผ่านคือผ่านไปอย่างเงี้ย
แล้วคุณก็เป็น อืม อืม
คือ เชี่ยแล้ว
อ้าวแต่ก็ขายได้เลิศอยู่นะ
ก็ขายได้แสนกว่าอยู่แต่ฉันก็แบบ
เออ ไม่จริงๆแล้วพี่เจนนี่แกไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
ไม่รู้จริงๆ
ชีวิตแกก็เยอะแบบเรื่องราวเยอะอยู่แล้วแต่ละวันทีเนี้ยพอแบบลูกค้ามาก็ทำตามอันนี้เนาะ feel เราข้างนอกแต่เราอะเห็นอยู่เราเห็นอยู่ว่าอุ้ย คนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันอยู่ใกล้กันนั่นแหละพี่แอมเอกันทั้งนั้นเลย
อืม ทุกคนในคอมเมนต์ของเจนนี่วันนี้นะหนูไม่อนุญาตให้ใครคอมเมนต์ให้เกิดดราม่า
ไม่อนุญาตจริง
ไม่อนุญาตนะคะเพราะว่า อยากให้มีแค่ความสุข แค่นั้นโอเค
yes
นะคะ
พี่ผมจะจ้าจ้ายังไง
โอเค
มันเข้าอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
อืม
จ้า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 ที่ชาชิชูชิ
อุ้ยคนดูหมื่นหกแกแกมาแล้ววันนี้ฉันจะตั้งใจฉันกับแกจะต้องเปิดโปรคนละ
เปิดโปรเลยบอก
คนละสิบนาที
เปิดโปง อ๋อเปิดโปร
เนี่ย
อ่ะเนี่ย
กูกลัวเลย หอดเลยสู
ได้พี่ ผมจะปาดข้างนอกว่าผมกลัวมันเข้าไปในนี้ เข้าบ่ได้มันเข้าไปข้างในนี้บ่ได้ เจ้า
ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อใจ ใคร
ทำไมพี่แต่งเพลงมาแบบมันมาตรงเวลาขนาดนี้วะแบบ
แก
บ้านเมืองอะไรเงี้ยสถานการณ์บ้านเมืองอะไรเงี้ย คือเจนนี่บางทีไม่ต้องไม่ต้องมารู้ใจคนอื่นนี่ปะ
มันเพราะใช่ปะ
คือทุกวันเนี้ยคนเรามันคน
อ่ะมีปัญหาชีวิตเหรอ
คนเรามันไม่ได้เรียบราบรื่นหรอกคุณขนาดคุณเองก็ไม่ได้ว่า
ก็ เข้าใจ
มีความสุข
ก็จะให้กำลังใจไงมีปัญหาอะไร
ไม่ ไม่มี ผมก็มีทำงานบ้างเครียดบ้างพี่แต่พอดีเพลงพี่มัน เออมัน
มันเลิศ
ฟังแล้วมันเลิศนะมัน ถ้าคนดูอยู่เนี่ยหนึ่งคนที่กำลังเศร้าฟังแล้วคือกินเข้าไปขนาดไม่ใช่คนใต้นะ
อืม
ฟังแล้วเออคนอีสานก็ยังมวนนะพี่น้องก็ยังแบบมันกินใจ
อืม อืม
มันกินใจ
อืม
ถ้าเปรียบเทียบเพลงสมัยโบราณมันจะมันจะมีเพลงแบบ บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกเนาะอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็น
เออฉันต้องแต่งเพลงแนวนี้ร้องกับเธอ ฉันคิดออกแล้ว
เข้าใจไหม
เพลงอกหักอีสานน่ะ
มีด มีดพี่เหมือนแบบ คือถ้ามีดภาษาอีสาน
อย่าอย่าอย่าเว่าอย่าเว่ามันติ๊กตอก
อ๋ออ๋ออ๋อ อันนี้นะที่ปาดพี่นี่ถ้าคนอีสานคือถ้ามันมันไม่คมเนี่ยแสดงว่า ผัวบยานด้วยนี่
โอ้ย
ผัวสามีไม่กลัว
แล้วเมื่อกี้คมไหม
มันไม่ไม่คมเลย
อ่ะเฮียแล้วกู เดี๋ยวพี่มานะไปซื้อ
<laughs> เขาแค่โบราณเขาบอกให้เฉย
<sighs>
มามันมัน เอาอีกนิดนึงมันจะหวาน
อ๋อฉันรู้แล้วฉันแต่งเพลงใต้อกหักแล้วก็พอมีท่อนอีสาน ท่อนหลังโซโล่อะให้บิ๊กมา feat มา feat
อืม
เป็นเป็นท่อน peak อะให้แปลเป็นภาษาอีสาน
ได้ อืม
นี่ล่ะ นี่ล่ะนี่ล่ะ
แต่แต่ว่าที่คุณร้องวันวันนี้ที่คุณร้องในโทรศัพท์อะ
ไอ้นั้นน่ะมันเป็นพี่กับน้องฉันมองว่า
เหรอ
ทางพี่ก้องเหมาะกว่า
อ๋อก็
มันแบบว่ามันต้องผู้ชายอายุมากกว่ามันถึงจะฟินอะ
อืมแต่ว่าเพลงมันคือมัน
บ้านพี่อยู่ทินอีสานอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ดี
ดีแต่ว่า
แต่ เอ็มวี ที่ฉันพูดกับเธอไว้อะฉันเพิ่งไปดูว่ามันเพิ่งมีเพลงที่ถ่าย เอ็ม วี แบบนี้เลยก็เลยแบบไม่เอาเดี๋ยวเขาก็รอก๊อปปี้
อืมเหรอ
เป๊ะ <laughs> ฉันเพิ่งเห็น เดี๋ยวจะเปิดให้ดู
มันบังเอิญ
ไม่บังเออมันบังเอิญฉันไม่เคยดูแต่พอฉัน
มันบังเอิญ พี่น้องเขาทำไมเขาห้าเพราะอะไรอ่ะ
นี่เขาบอกว่าเอาเพลงใต้อกหักแล้วเธอขึ้นมาท่อนพีค เนาะ แต่ก็ work แต่เพลงเร็วฉันก็ทำได้แต่ฉันเอาเอา feel ก่อนเดี๋ยวฉันได้อะไรแล้วฉันจะ รีบรีบแล้วตอนนี้เธอมี
จริงๆจริงๆพี่เจนนี่ไม่ต้องซีเรียสหรอกผม ร้องตรงไหนก็ได้
ฉันรู้แต่ฉันอยากทำงานกับเธอไงฉันอยากมีเพลงกับเธอเวลา
แกน่ะเป็นคนขี้เกรงใจคนที่หนึ่ง เจนี่
เวลาไปขึ้นเฮ้ยเธอรู้ที่ใส่ฉัน
ฉันรู้ฉันบอกอยาก ฉันรู้ว่าหมายถึงอยากให้มันมาพี่ฉันไม่มีปัญหาเว้ยฉันตอนไหนก็ได้
โอ้เธอกว่าเธอจะมา feat กับฉันได้ฉันดีใจเกือบตายที่เธอทักมาว่าขอ
คนคนนี้เมื่อไหร่ก็ได้
feat เพลงหนึ่งอ่ะถามพวกนี้ดู
ก็ใช่แต่ว่าหมายความว่าผมน่ะไม่ไม่ได้อะไรยังไงผมคือยังไงผมก็อยู่นี่อยู่แล้วไม่เป็นไรอยู่แล้วไม่คิดที่จะหนีจากพี่
ขอบคุณ
สิ้นปียัง cover ก็ได้จัง featuring ก็ได้ดอก
บ่ได้ดอกขอยอยากได้เลย เนาะ ดิกระแสดีจะตาย
กระแสอะไรอ่ะ
อยากดูบิ๊กเบสเอาเป็นว่าสำหรับเจนนี่อ่ะหนูพูดเลยเลยกันว่าหนูว่าให้น้องๆห่างกันก่อนค่ะ เอาจริงๆกระแสดราม่าขนาดนี้ชนไปก็รุนแรง เนาะเพราะฉะนั้นให้น้องๆพักหัวใจกันสักครู่ดูแลตัวเองกันไปก่อนหลังบ้านเป็นยังไงเราไม่รู้แต่หน้าบ้านต้องพักก่อนเพราะว่าหน้าบ้านตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะมันมีผลที่ไม่ดีกับน้องทั้งสองฝ่ายในเมื่อเราทำอะไรแล้วเราเกิดความไม่สบายใจหนูมองว่าพักกันก่อนดูแลหัวใจของตัวเองกันก่อนถ้าคนรักกันจริงคิดถึงกันวันหนึ่งก็ต้องวนลูปกลับมาไม่ว่าจะเป็นสถานะเพื่อนหรือคนรู้จักหรือคนรักหรือสถานะอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้หรือไม่รู้อย่างเงี้ยคือตอนนี้ไม่ควร เอาจริงพระเอก เอ็ม วี ไม่ใช่บิ๊กนะคะขออนุญาตแจ้งเลยเพราะว่า เนี่ยฝืนทุกคน หนูไม่ใช่คนที่แบบ ขนาดนั้นอะเราไม่ฝืนกระแสสังคมอะเราต้องเอาที่ทุกคนทุกฝ่ายสบายใจใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้มันดีอยู่แล้วไม่มีไม่มีอะไรไม่ดีนะตอนนี้คือดีมากแล้วก็ทุกอย่างโอเคมาก
จริง อืม
ไม่ต้องห่วง
อืม
เดี๋ยวพี่เจนนี่เขาจะพาทำเอง
แมน
ตราบใดที่เจนนี่อยู่ตรงนี้
ใช่ขออภัยที่เจนนี่เป็นคนพูดตรงนะคือหนูแค่รู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจำเป็นต้องปิดบังกันถ้าถ้าทุกคนบอกให้ปรึกษาเจนนี่เรื่องนี้หนูแค่มองว่าตอนนี้น้องๆอ่ะห่างกันไปก่อนดีที่สุดเพราะว่าเวลามันมีดราม่าน่ะ คนที่ต้อง
ปลาไทยลงมัน
ดูอยู่กับตัวเองก็คือน้องๆเอง เพราะฉะนั้นให้เขาแบบว่า ทำงานกันไป เพราะว่าน้องบิ๊กก็งานเยอะเบสก็งานเยอะทุกคนให้เขาพักใจกันไปก่อน ถ้าเจอกันแล้วมันมีดราม่าก็อาจจะพักก่อนแต่หมายถึงในสื่อนะ หลังสื่อเราไม่รู้ถูกไหม โอเคไหมคะ ขออภัยจริงๆที่มันแบบอาจจะต้องพูดชัด เพราะว่าหนูเห็นแล้วว่าคอมเมนต์แนวนี้มาตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้ว จริงเป็นห่วงทั้งคู่แล้วก็หนูเชื่อว่าพวกเราสามคนเนี่ยหรือแม้กระทั่งน้องสองคนอ่ะไม่ได้เกลียดกันหรอก ไม่มีการเกลียดไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่าพอมันมีดราม่าแกจะให้แบบคนมันมีดราม่ากันอยู่จะให้มา ทำไมมาขึ้นไลฟ์เรียกดราม่าแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับทั้งคู่ นะให้เขาพักกันก่อน นานๆทีเจอกันน่ะเธอจะได้คิดถึงพอวันนั้นกลับมาเธอจะมีความสุขมากกว่าวันปกติทั่วไปโอเคปะ ขอบคุณค่ะ
คุณนี่ก็
ยัง
ทุกวันนี้เจะนี้แบบว่า ต้องพูดช่วยพยายามไปแดดแล้วไง
น้องกูพูดเรื่องนี้สองหมื่นคนดู
เอาเหรอ ฮะจริงเหรอ เห็นไหมล่ะไม่ต้องด่ากันเขาก็ยังดูเลยขนาดพูดให้คนได้ข้อคิดเขาก็ดู
ช่วงนี้หมอดูทักว่า เจนนี่กำลังฮอตเมื่อวานก็ฮอตไปหนึ่งแมตช์
เมื่อวานนี้ก็ฮอตอยู่ก็นั่งดูอยู่ เมื่อวานนี้มันอยู่ไหนวะ